ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง แอดเล่นะคะ เอามารวมเอามากองใส่กันหมดแล้วนะคะ อ้าวสิมาเราฝันได้หวยลาวเด้อเนี่ย เลขลาวเด้อมื้อนี้ อ่าที่เราที่เราเจาะเน้นไปนะคะที่ ที่เราลงไปนะคะเลขเด่นเนาะเลขเด่นมี มีหนึ่งและเก้านะคะเด่นของเราเนาะ หนึ่งแอดให้ไปที่หนึ่งสองแล้วก็ห้าหนึ่งเนาะ อ๋อนี่ไงเลขหกห้าหกห้ามีในสูตรอยู่นะ มีในสูตรเอ่อ สามยอดของเราเนาะเลขหลักมีศูนย์มีเก้ามีห้าใช่ไหมฐานมีสี่กับหก มีหกห้าห้าหกนะคะ เพราะว่าไปไปตรงเลขปู่เลยพูดให้ฟังเนาะ แล้วก็ในสูตรก็มีนะหกห้า จับขึ้นเนาะ มีมี คือใครอยากเอาไปเป็นแนวทาง แต่วันนี้มาเล่าฝันนะ ว่ามีในสูตรนี่เนาะฝันก่อย แต่ว่าหนึ่งตรงกันอยู่ฝัน ฝันว่าแอดไปว่ายน้ำไหมคะท่านผู้ชม ดีแค่นี้ ไปว่ายน้ำ โอ้ห้าหกก็น่าจะกลับมาอยู่นะนี่ ถ้าเป็นสูตรจับนี่เลขหกกลับมาอยู่ ห้าหกเก้าหกโอ้ยมาอีกทีหกคือบ่ ชอบแต่ย้อนบ่ชอบนี่ล่ะเนาะท่านผู้ชม อ่าถ้าหนึ่งนะคะ หนึ่งก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด นะคะ อ่าใครชอบหนึ่งเนาะแอดชอบหนึ่งนะ ทุนน้อยก็หนึ่งแปด โอ้ยหนึ่งสี่กับไว้น้ำเนี่ยท่านผู้ชมชอบ ทุกสิวางได้เนาะ ชอบหนึ่งอะนะคะ ยายฟังความอ่าอยู่ยายว่าสรุปให้หน่อยหนึ่งสอง ยาย นะคะ แต่ตัวจับหกกลับมาก็จะมี ก็จะมีหกห้านะคะ หกห้าห้าหก แล้วก็หกเก้านะคะ ก็มีในสูตรแอดเนาะ อ่ะกัน กันหกห้าห้าหก แอดมาสรุปนะคะแอดหนึ่งหนึ่งแอดชอบ เนาะ เอาอีกแล้วแอดชอบอีกแล้วค่ะ เพราะว่าฝัน อ่ะใครทุนเยอะก็ สิบเจ็ดด้วยหน่อย สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบเจ็ดสิบแปดแต่เน้นสิบสี่กับสิบแปด หนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะฮะ แปดหนึ่ง ชอบหนึ่งเนาะ อ่ะใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้นะคะ สรุปนะคะ แอดวาหนึ่ง เนาะ อ่ะ <laughs> เอาได้ดีค่ะท่านผู้ชมอ่ะชอบก็ตามเนาะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าทำไมแอดมาฟันขาดหนึ่งเพราะว่า แอดฝันว่าแอดแอดไปแอดไปว่ายน้ำเมื่อคืนนะคะ ฝันว่าตัวเองอะไปอาบไปว่ายน้ำ ก็เลยตีเจ้าของเป็นสี่ น้ำนะหนึ่งแอดก็เลยว่าต้องมีหนึ่ง นะคะ อ่ะลองเอาไป เป็นแนวทางวิเคราะห์ด้วยนะคะเพราะว่าเด่นหนึ่งก็ตรงกับสูตรของเราไงค่ะท่านผู้ชม เอ่อสูตรของเราถ้าหนึ่งก็จะมีเนาะเอาหนึ่งห้าเราไม่ได้เอานี่หว่า นี่ไงสรุปเนาะมีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งหกด้วยก็ได้นะถ้าใครไม่นั่นเนาะ ใครทุนเยอะนะคะ อ่ายาวไปเลยนะคะหนึ่งนะคะ สอดมาหนึ่งหนึ่งซะละโอ้ยปวดหัวแย่อีกแล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ชอบที่สุดเลยอ่ะหนึ่งแปดนะ หนึ่งแปด หนึ่งแปดเราไม่มีในสูตรอะสูตรของเรามันมาหนึ่งเจ็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะในสูตรเลยนะคะหนึ่งเจ็ดมานะ อ่ะยาวเลยก็แล้วกันนะหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด กันหกห้าห้าหกนะคะท่านผู้ชมเอาอีกแล้วหกห้าห้าหกอีกเหรอ เออและแอดเห็นอยู่จอมปลวกอะสี่เจ็ดนะ แอดเห็นอะ เจ้าสิสรุปอันใดแน่นอนแอดเลย ฝันตัวเองว่ายน้ำสี่ห้าห้าสี่ไหมอ่ะอายุอีกไหม อะไรอ่ะท่านผู้ชม ฮะ เนาะอายุก็สี่สิบห้านะคะ สี่ห้าห้าสี่ไหมคะ แต่แอดตีเป็นหนึ่งสี่ไง น้ำอ่ะ หนึ่งสี่ห้าเหรอ ฮะ หนึ่งสี่ห้าไหมคะ หนึ่งสี่ห้าเฮ้ย เฮ้ย ไม่แน่เนาะท่านผู้ชม อ่ะ เอาอย่างนี้สรุปเลยสรุปขาดแล้วหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด กันสี่ห้าห้าสี่หกห้าห้าหก เนาะ ตีออกแล้ว เป็นไงนั่งไปนั่งมาโอ้หอน <laughs> อากาศเย็นๆก็หอนแล้วเด้อท่านผู้ชม อ่ะสรุปแบบนี้แหละ เพราะว่า ห้าหกหกห้ามีในสูตรไหมนั่นสี่ห้าถ้าเกิดว่าสามยอดอ่ะก็มานะ สี่ห้าน่ะสี่ห้าหกห้าเข้านะ ท่านผู้ชม เนาะ แต่แอดไม่ได้จับให้ไงแต่แรกแอดจับเก้าห้าเก้าหกนะคะตามสูตร อ่ะเอาอย่างนี้แอดมาสรุปนะคะสรุปสรุป ย้ำแต่ตัวเก่าอยู่นี่แหละแอดเรจะว่าไปใส่มาใส่นะคะท่านผู้ชม อ่ะซอยผู้ขาเนี่ย มัก เออเนาะ ต้องซื้ออายุตัวเองนี่หว่าหนึ่งสี่ห้าเนาะท่านผู้ชมขาเนาะอ้าวแนวทางหวยลาววันนี้นะคะ อ่าก็ให้มีโชคมีลาภเฮงๆเด้อ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้แล้วอ้าว เผื่อไปโดนฝันใครนะ อ้าว เผื่อใครชอบเนาะไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมค่ะ เออเนาะ ใครๆเขาก็อยากจะมีโชคเนาะอยากมีโชคกัน ฝันว่าตัวเองไปว่ายน้ำไงจุ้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 ง โอ้ยแม่น้ำเลยนะเหมือนเขื่อนอะน้ำเขื่อน อ่ะลุ้นกัน หนึ่งจะมาไหม อ่ะย้ำเด้อหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด กัน สี่ห้าห้าสี่ หกห้าห้าหก แค่นี้จริงๆ อ่ะ ขอให้รวยๆ เฮงๆ กัน